Innovation ในสัปดาห์นี้ คอคนรักรถได้รวมภาพบรรยากาศกิจกรรมสุดพิเศษ The Exclusive Thank You Event by BMW Amorn Prestige มาให้ชมกันแบบเต็มอิ่มจุใจ ซึ่งภายในกิจกรรมนี้ก็มีเหล่าสาวกแฟนพันธ์แท้ BMW Amorn Prestige มาร่วมงานมากมาย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นปาร์ตี้ยามค่ำคืนที่แสนพิเศษสุดๆ ทันทีที่กิจกรรมสุดพิเศษได้เริ่มขึ้น แขกรับเชิญสุดพิเศษคุณพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรก็ได้ขึ้นเวทีทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินกิจกรรมบนเวที และพร้อมกับการถ่ายทอดรายละเอียดความสนุกจากที่ได้เตรียมไฮไลท์ที่สุดแสนประทับใจ เพื่อส่งตรงให้กับผู้เข้าร่วมงานทุกท่านในทันที
วันนี้เป็นวันที่เราพิเศษมาก ๆ ที่อยากจะขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นลูกค้าแล้วก็ให้ความกรุณากับทางอมรเพรสทีจมาโดยตลอดนะคะคนจะได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดในอีกไม่ช้านี้นะคะ ทีมงานของเราทุกคนก็ตั้งใจที่จะดูแลลูกค้าทุกท่านตลอดไปขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงคุณผู้ชมขอบคุณมากครับ
ภายหลังจากที่กิจกรรมสุดพิเศษเริ่มต้นขึ้นได้ไม่นาน เหล่าผู้บริหาร BMW อมรเพรสทีจและคุณ พีเค ก็ได้ปล่อยเซอร์ไพรส์เด็ดให้กับผู้เข้าร่วมงานในค่ำคืนนั้นจนต้องอึ้ง ด้วยการเปิดตัว The All New BMW 5 Series ที่สุดแห่ง Business Sedan ให้ผู้เข้าร่วมงานได้เห็นเป็นโชว์รูมแรกก่อนใคร ซึ่งสามารถสร้างความน่าสนใจและเป็นเซอร์ไพรส์ที่เด็ดให้กับผู้เข้าร่วมงานในค่ำคืนนั้น หลังจากที่ได้เห็น The All New BMW 5 Series กันไปแล้ว เราไปทราบรายละเอียดและข้อมูลเด็ดๆ ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จากทางผู้บริหาร BMW อมรเพรสทีจกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ในวันนี้นะคะเราก็ต้องการที่จะแสดงความขอบคุณลูกค้าของ Amorn Prestige ทุกๆ คน ในโอกาสพิเศษอันนี้เป็นโอกาสที่เทคโนโลยีใหม่ของยานยนต์เนี่ยได้มาถึงเมืองไทยแล้วก็คือ All New 5 Series นะคะ ก็เลยมีโอกาสให้ลูกค้าเนี่ยได้มาสัมผัสอย่างใกล้ชิดในวันนี้ นโยบายหลักของเราคือตอบสนองไลฟ์สไตล์ของลูกค้าในทุกๆ รูปแบบเพื่อให้ตรงกับคอนเซปต์ของทาง BMW Thailand ก็อยากจะฝากเชิญชวนลูกค้านะคะมาสัมผัสกับ All New 5 Series นะคะ ก็มีทั้งในงานมอเตอร์โชว์แล้วก็ถ้าอยากจะมาทดลองขับก็เรียนเชิญที่ Amorn Prestige ค่ะ
ได้ทราบข้อมูลจากทางผู้บริหารของทาง BMW อมรเพรสทีจกันแล้ว เราลองไปฟังความคิดเห็นของคุณ พีเค แขกรับเชิญคนพิเศษในค่ำคืนนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าหนุ่มหล่อคนนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับการเลือกใช้รถ รวมถึงความประทับใจเมื่อได้เห็น The All New BMW 5 Series
สำหรับผมนะถ้าเกิดต้องเลือกรถเนี่ยแน่นอนครับถ้าเกิดเป็นรถ 4 ประตูเนี่ยมันต้องเป็นรถ 4 ประตูที่มีความสปอร์ตอยู่ในตัวอยู่แล้ว คือมันต้องมี performance ที่สูง คือเวลาขับเราไม่รู้สึกว่าอืดแล้วไม่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เอาอะกลับไปขับซูเปอร์ car ดีกว่า แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่เอาคนที่เรารักไปทำกิจกรรมสนุกๆร่วมกัน มีพื้นที่ในการขนของสัมภาระ มีเครื่องยนต์มีดีไซน์ที่ใหม่ นั่นคือวิธีในการตัดสินของผมถ้าเกิดจะซื้อรถใหม่สักคันหนึ่งและแน่นอนนะครับที่ dealer ที่โชว์รูมเนี่ยมันต้องมีพนักงานที่ผมสามารถโทรหาได้ในยามคับขันในยามจำเป็น หรือในยามที่เราต้องการความช่วยเหลือจาก dealer ของเรา ถ้าทั้งหมดเนี้ยมันรวมกันแล้วเราสามารถค้นพบที่นี่ได้เจอกันอยู่ในที่เนี้ยไม่ยากเลยครับกับการที่จะเลือกรถคันใหม่ 4 ประตูเซดานสักคันหนึ่งครับผมว่าซีรีส์ 5 ที่มันขายได้ 8 ล้านคันทั่วโลกตลอดตั้งแต่ปี 1972 ที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่ผมชอบมากคือคันนี้พอเปิดประตูเข้ามาตรงที่นั่งของคนขับน่ะหน้าจอเป็น LED ทั้งหมด ไฟมันจะตามอารมณ์เราเลย แล้ววิธีการดีไซน์เขามันไม่เหมือนกับรถ 4 ประตู มันเหมือนกับรถสปอร์ตมากกว่า แล้วผมรู้สึกว่าเวลาเขาดีไซน์เนี่ยเขาจะดึงเอาความเป็น M Sport ของ BMW น่ะมาใส่ในรถซีแดนเขาทั้งนั้นเลยครับ ถ้าพูดถึงอมรแล้วเนี่ยผมมีโอกาสได้ใช้เวลาส่วนหนึ่งของชีวิตเลยเนี่ยกับทีมของอมรไม่ว่าจะเป็น Benz อมร Prestige หรือไม่ว่าจะเป็น BMW อมร Prestige ทีมงานความรู้เครื่องไม้เครื่องมือในการรองรับทุกอย่างกับรถทุกคันที่เขาขายไป ผมว่าที่นี่คือ top ของประเทศไทยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเลือกซื้อรถสักคันเนี่ยรถแบรนด์เดียวกันเนี่ยแต่จาก หลาย dealer หลายโชว์รูม สิ่งที่คุณได้กลับบ้านแตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าคุณได้จากที่อมร Prestige ผมมั่นใจว่าสิ่งที่คุณได้คือความอุ่นใจ ว่าคุณจะได้สิ่งที่ดีที่สุด พร้อมกับรถที่คุณรักมากที่สุด จาก BMW อมร Prestige ครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือความพิเศษในแบบสุดๆ ที่ทาง BMW อมรเพรสทีจจัดเต็มส่งตรงให้กับลูกค้าคนพิเศษทุกท่านก่อนใคร ซึ่งสำหรับผู้ชมรายการถ้าหากท่านใดสนใจข้อมูล หรืออยากชม The All New BMW 5 Series แบบใกล้ๆ ก็สามารถมาชมพร้อมกับสอบถามรายละเอียดกันได้ที่โชว์รูม BMW อมรเพรสทีจนะคะ